สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องสาวดอยสตอรี่วันนี้สาวดอยจะพาไปชมวิถีชีวิตของชนเผ่าในอีกรูปแบบหนึ่ง จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามสาวดอยมาเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งให้กับช่องสาวดอยสตอรี่เพื่อให้เป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมไปฟังข่าวสารที่ช่องขี้เมียงชาแนลเป็นเรื่องเป็นเล่า แล้วก็ยอดสง่าแฟมิลี่ช่องน้องชายสุดที่ love ของสาวดอยเองนะคะ ขอบคุณค่ะ ตามสาวดอยมาเลย วันนี้มามีโอกาสได้มาบ้านป้า อ้าว นี่เห็นไหม หม้อน้ำโบราณ มีต้นเขาเรียกต้นอะไรเอ่ย ขึ้นเต็มเลย อันนี้คือมันทำให้น้ำเย็นนะ นี่คนโบราณก็จะชอบทำแบบนี้เนี่ย เอาผ้ามาห่อ แล้วทีนี้ก็ให้ต้นหญ้าขึ้นเต็ม ดูน้ำเนี่ยน้ำกินอร่อยด้วยนะน้ำแบบนี้ น้ำเย็น อันนี้ก็ฝาปิดกันยุงก็เป็นไม้แบบโบราณ แล้วก็แล้วก็แวะดูพืชผักสวนครัวบ้านป้า ไม้นี่ต้นมะกรูด ต้นกล้วย แตงกวา เพิ่งจะเก็บมาเมื่อกี้ มีเยอะ มีทุกอย่าง สมุนไพรมีรอบบ้าน นี่ ใบโหระพา อันนี้ต้นขิง อะไรอีกเอ่ย แก้วมังกรก็มีนะคะ โน่นผักบวบ นี่ อันนี้แมงลักเด้อค่ะ เต็มพรึบ โน่นก็ต้นบอน อันนี้เป็นยุ้งข้าว ยุ้งข้าว เขาที่เขาใช้ไม้ไผ่ตี เหมือนบ้านเล็กๆหลังหนึ่งเนาะ นี่แก้วมังกรกอเบลอ อ้าว มาดูการทอผ้าแบบกะเหรี่ยง อันนี้ทอถุงย่ามนะคะ ซึ่งสาวดอยไม่ได้มีโอกาสทอเลย มัวแต่ทอผ้าสิ้นไหมตีนจกแบบพื้นเมือง อันนี้เป็นผ้าทอถุงย่าม อันนี้ถุงย่ามใบเล็ก ใบเล็กแบบใส่ลาย แล้วนี่ก็เป็น อันนี้เป็นป้า ป้าของสาวดอยนะ เป็นญาติญาติ นี่ ทำไมถึงใส่ชุดสีขาว อันนี้คือครองโสดค่ะ โสด <laughs> ไม่ยอมแต่งงาน <laughs> ก็เลยต้องใส่ชุดขาวแบบนี้ <laughs> ถ้าแต่งงานแล้วจะใส่ชุดอีกแบบหนึ่งเหมือนที่สาวดอยเคยใส่ให้ดู อันนี้โสดนะคะ โสด เอาละค่ะ วันนี้ก็ให้ดูวิถีชีวิต ของชนเผ่า เห็นไหมป้าตากผ้าไว้ไล่พื้นเลย นี่อันนี้บ้าน บ้านนี้ก็อยู่คนเดียวด้วยนะ บ้านสาวโสด